วันนี้ถ้าเราแพ้ก็คือความเสียหาย แต่เราไม่แพ้
ผมเห็นเมื่อวานแต่เที่ยวบ่ายสาม ศาลตายาย แม่ยะโม ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของสนาม แปดสิบ พรรษาแห่งนี้ วันนี้ ลูกๆทุกคนขอสามแต้ม ขอให้ได้ชัยชนะต่อทีมสุโขทัย เอฟ ซี ด้วยเถิด
ศาลตายาย แม่ยะโม ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของสนาม แปดสิบ พรรษาแห่งนี้ วันนี้ ลูกๆทุกคนขอสามแต้ม ขอให้ได้ชัยชนะต่อทีมสุโขทัย เอฟ ซี ด้วยเถิด ประสาลูกจ้างกระจอกกระจอก ชีวิตกู สุดกู กด 내 맘속 깊은 곳.
Styling next to Oprah and the Queen.
Keep the ball, keep the ball, don't lose the ball.
ได้เนาะ เชื่อมั่นในตัวเองนะ นำพาทุกคนมาประสบความสำเร็จ
โอเคครับมา
อ่ะ เอ้ยบอกแล้วนะ แมตช์นี้ต้องสามแต้ม
Guys, this match have to be
นะ ต้องมาช่วยกันนะ
need to help
สำคัญมาก นะถ้าเราได้สามแต้ม เราหมายถึง เราจะไปอยู่ที่สามสิบแต้ม ซึ่งหลังจากนี้เราจะสบาย มีโอกาสที่จะขึ้นไปตำแหน่งสูงๆมาช่วยกันเลยมาสร้างชื่อเสียงกันหน่อยมา
Help each other. Come on, let's go.
มาเอาให้ได้มามาเลยมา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 
มา มามามา มา
เดี๋ยวกูออกไปเดี๋ยวกูบอกให้
ประเทศกาตาร์ช่วงกลางกลางเดือนมีนาตั้งแต่สิบเจ็ด
ครับ
มีนาถึง ยี่สิบสี่ มีนานะครับจะไปแข่งขันรายการโดฮาคัพที่กาตาร์ และอีกสองคนที่ถูกเรียกเข้าแคมป์ทีมชาติไทย สำหรับ คู่แฝดบิ๊กบอส
อ่า
ทินวัฒน์แล้วก็ธีรพัฒน์ผลสว่าง
ครับ
แล้วก็ก็แววว่าจะมีเรียกสยามไปอีกรอบนึงนะแต่นี่เดี๋ยวต้องเช็คก่อน
เห็นว่าหายเจ็บแล้วก็จะ
แล้วก่อนจะเริ่มเกมการแข่งขันครับขอทุกท่านโปรดยืนเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมีเรียนเชิญครับ ผู้เล่นหมายเลขสิบเก้าสุภวิทย์ร่มโพพัฒน์ กัปตันทีมหมายเลขสามสิบเจ็ดณัฐพงษ์สายนิยา และผู้เล่นหมายเลขเก้าสิบสองธนิสรไพบูลย์กิจเจริญ เป็นเสียงผู้เล่นตัวจริงของทีมฝั่งนครราชสีมามาด้าเป็นเสียงกันหน่อยครับพี่น้องชาวโคราช Friday Night แมตช์แรกในบ้านครับพี่น้องชาวโคราชพี่น้องเอ้ย พี่น้อง พี่น้องชาวโคราชเอ้ย เสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับทีมเจ้าแมวพิฆาตสวาทแคท Nakhonratchasimama Mazda Fc
พวกเราครับ ท่านเทวันบอกแล้ว
และสามแต้มเท่านั้นที่เราต้องการในวันนี้นะครับ
วันนี้สามแต้มเท่านั้น
เอาเลิกเอาชัยกันหน่อยฮะขอเสียงทีมกลองสะบัดชัยนครราชสีมามาด้า
ผมเชื่อพวกเราทำได้ เราเหลืออีกแปดนัด
เอฟซี ครับ
วันนี้เราจะฉลองด้วยกัน อย่าให้มันเอาแต้มกลับเอาสามแต้มไว้บ้านเราชนะสุโขทัยได้ หนึ่งสองสาม
ใช่ โอเคฮะเป็นกำลังใจกันนะฮะ ใครมีผ้าพันคอและใครร่วมร้องเพลงได้นะฮะ ร้องเพลงให้กำลังใจทีมรักของตนเองเลยนะฮะ
สามสิบห้าสี่โลจันทอง
Go, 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 go!
สิบห้านาทีแรกที่สนุกเลยครับถึงแม้ว่าทางฝั่งของ
รางวัลนะครับของที่ระลึกจากมาสด้าอีกห้ารางวัลนะครับรวมไปถึงของที่ระลึกจากลีโออีกห้ารางวัลเยอะกว่า
ใช่
อ่า
ซึ่งผ้าพันคอเนี่ยเป็นสินค้าใหม่เลยนะ
อ่า ครับ
ล็อตใหม่เลยซึ่งก็ยังยัง
ยัง
พี่ติ้งยังไม่ให้มาผ้าพันคอ
อ๋อนึกว่ายังไม่ออกมาโชว์ คุณก็ไปกดดันตลอด
ไม่ได้กดดันแล้วก็ ร้านข้าวต้มชอดวงใจ
ครับทางในการที่เราจะไปเชียร์ หมดเวลาการแข่งขัน เก้าสิบ นาทีนะฮะผลการแข่งขันเป็นทั้งคู่เสมอกันไป สองประตูต่อสองครับ
ก็ ต้องบอกว่าเป็น เก้าสิบ นาทีที่สนุกครับมีโอกาสลุ้นทำประตูเก็บสามแต้มด้วยกันทั้งสองทีมครับ แล้วก็ยิงกันไม่ลงครับเสมอกันไปหนึ่งสองประตูสองครับแบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนครับ
สวนน้ำอนาบดาภูเก็ต โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนทัลภูเก็ตครับ บริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัด เอส จี เค Blessing View ครับ บริษัทสยาม อี เอส เอล จำกัดครับ
มันเสมอก็ตามนะ เราสมาธิเราหลุดช่วงแรกๆไป ทำให้เราเสียประตูเร็วเกินไป แล้วก็เสียทั้งสองประตูด้วย ทำให้เกม
Tough game since we start the game.
เราต้องใช้พลังงาน
We use too much energy
ใน การที่จะเอาคืน
get back.
นะครับ แล้วก็เวลาที่เหลือ ก็พอมีเวลาแต่เราไม่สามารถที่จะทำประตูเพิ่มได้
We have any time, but we cannot make more score.
ผลก็เลย สุโขทัย เกมเขาขอแต้มเดียวพอ
So Sukhothai very happy with one point.
เพราะว่าระยะ ห่างกับเขาก็ยังเหมือนเดิม
Need only one point.
เรากับเขา เขาต้องการแค่นั้น
Our distance between them and us
ก็ทำว่าเขาเนี่ยเข้าเป้าในสิ่งที่เขาต้องการ
still.
แต่เราเนี่ยต้องการสามแต้ม เพื่อจะเห็นเลขสาม
We need
นะครับ ฉะนั้น
one. We cannot make it.
การหลุดสมาธิช่วงแรกๆสิบนาทีแรก อยากให้ เป็นบทเรียนสำหรับเกมต่อไป
Should be your lesson
นะครับ
to
อยากให้ นึกถึงเกมตรงนี้ว่าทำไม
lose focus too early.
มันถึงพลาด
Please
แล้วก็เอาไปแก้ไข
review this game
เรายังพอมีเวลา
and fix for next match.
ไม่ใช่วันนี้เล่นไม่ดีนะ
We still have time. By the way,
แต่ว่า
my opinion,
เราก็
we playing good.
ไม่สามารถชนะสุโขทัยได้ ก็ เท่ากับว่าไปแพ้บ้านเขาและบ้านเราก็ได้แค่สี่
It's still we can yes them.
ผมอยากฝากถึงโค้ชแล้วก็ทีมสตาฟทั้งหมดนึกถึงเกมต่อไปด้วย เพราะตราบใดที่เรายังไม่เห็น
You guys,
เลข
all you guys, player and staff,
สามสิบห้า
need to looking forward
สามสิบสี่สามสิบห้า
for again.
เรายังไม่อยู่ในที่ safe zone
Until we cannot reach thirty-five point,
นะ
we still risky
ก็ อยากให้พวกเรา
to relegation zone.
กลับมามีสมาธิแล้วช่วยกัน ครึ่งหลัง
Please come back to focus.
ดีขึ้น ครึ่ง หลังมุ่งมั่นขึ้น
By the way, second half, your guy
อยากให้พวกเราจำ
do well,
ช่วงเวลาครึ่งหลัง
any commitment.
ที่เราตีเสมอได้แล้วเราพยายามจะทำประตูให้ได้ จำช่วงเวลานั้นไว้แล้วสำหรับเกมต่อๆไป
Memory this feeling, memory this
ช่วยๆกัน
second half,
นะ
play for next game, next game.
ก็ไม่มีอะไรก็ต้อง ก็อย่างน้อยก็ขอบคุณพวกเรานะที่ยังได้
Thank you for you guys.
อย่าอยากให้แมตช์ต่อๆไปมีสมาธิมากกว่านี้นะโอเคแค่นั้นผมไม่มีอะไร
ครับ ก็ สวาทแคทของเราฤดูกาลนี้กับต้นตอนช่วงต้นฤดูกาลเนี่ย พวกเราถึงแม้เราจะถูกเขานำ เราก็กลับมาตีเสมอ แล้วก็มาชนะเขาในนาทีบาปได้ ในช่วงห้านาทีสุดท้ายก่อนหมดเวลา ผมก็อยากให้ปาฏิหาริย์มีจริง เพราะผมรักพวกเราทุกคน แต่สิ่งหนึ่งที่ผม ประทับใจ มากที่สุดก็คือเราไม่ยอมแพ้ วันนี้ถ้าเราแพ้ก็คือความสูญเสียความเสียหาย แต่เราไม่แพ้ จากนี้ไปเราเหลือแค่เจ็ดนัด เจ็ดนัด เจ็ดนัดที่จะพิสูจน์พวกเราทุกคน แต่อย่างน้อยวันนี้ไม่มีแฟนคลับว่าเราครับ พี่เข้าใจนะว่าพวกเราเหนื่อย พี่รู้เลยว่าเราเสียไวและเราเสียถึงสองลูกที่ต้องตามเอาคืนมาให้ได้ เมื่อกี้อย่างที่ท่านบอก นะครับ ก็อยากให้พวกเราได้กลับไปคิดกันว่าเราจะแก้ยังไงกับสิ่งที่เราเป็นจุดอ่อนเราก็คือการเสียไว แล้วก็สุดท้ายก็คือกับสิ่งที่เหลืออยู่ที่เราจะต้องเดินไปด้วยกันนะครับ มันต้องจับมือกันเดิน ผมบอกแล้วผมจะไม่ทิ้งพวกเรา ท่านเทวันก็ไม่ได้ทิ้งพวกเรา ท่านรักกับพวกเรา ก็ขอให้เจ็ดนัดที่เหลือ ให้มันเป็นวันของเราบ้าง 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 และให้มันเป็นนัดที่เหลือ ให้มันเป็นนัดของเราบ้าง นั่นแหละคือความยิ่งใหญ่ของสวาทแคทขอบคุณครับ
เราเห็นแล้วนะครับว่า เราเสียสมาธิเร็วนะครับแล้วเราก็ต้องไปตามเอาประตูคืนนะครับแต่ สิ่งที่แย่คือนะครับประมาณสิบกว่านาทีแต่หลังจากนั้นแปดสิบกว่านาทีนะครับเป็นเกมจริงๆแล้วเป็นเกมที่ดีถ้าเราตัดสองลูกนั้นออกนะเป็นเกมที่ดีเราอาจจะกลับมาชนะเป็นผู้ชนะด้วยซ้ำไปนะครับชนเสาชนคานแต่สองประตูนั้นเราต้องยอมรับว่าสิบนาทีแรกฆ่าเรา นะครับเราอีกเจ็ดเกมเรามียี่สิบเอ็ดแต้มให้เราได้เก็บ นะครับต้องทำงานต่อนะครับเรารู้แล้วปัญหาของเราคืออะไรนะครับเรารู้แล้วสิ่งดีมันคืออะไรแล้วสิ่งที่มันไม่ดีคืออะไร นะครับเราก็ต้องทำงานต่อสำหรับพี่ กลับไปทำงานต่อแค่นั้นเองเห็นท่าเรือเล่นไหมครับเราไปชนะเขาที่นั่นได้ เราไปชนะเขาที่นั่นได้ โอเคนะครับพักผ่อนแล้ววันจันทร์เจอกันโอเคครับมา
ไป ตัว thank you.
ของแท้ของแท้ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยมีน้ำใจนักกีฬาของแท้ของแท้ของแท้แมวเก้าชีวิตกลับมาพี่ชิดและแก่เจอฉันแน่โคราชของจริงของแท้ฉันกลับมาแล้วละของแท้ของแท้